ซ่อมกีตาร์ขอนแก่นสวัสดีครับ ตัวอย่างนี้เป็นเรื่องของงานเปลี่ยน fret นะครับ ในตัวอย่างนี้ทาง shop รับหน้าที่ในการเปลี่ยน fret นะครับ เป็น fret ต้นคอจำนวน สี่ ชิ้นนะครับ ที่ทางพี่เจ้าของระบุให้เปลี่ยนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ชิ้น fret คือชิ้นนี้นะครับนี่ แล้วก็ตัวนี้เขาเรียกว่า fretboard นะครับ ตัวนี้ R เป็น สิบหก ครับ ความสูง action เป็นความสูงเดิม แล้วก็ความยากง่ายในการเล่นเป็นแบบเดิมนะครับ ทาง shop รับหน้าที่ในการเปลี่ยน fret เดิมทีเนี่ย fret สึกเสียหายไปมากนะครับ บุ๋มลงไปเป็นร่องเลยนะครับ เนี่ยจิกลงไปแบบนี้ fret สึกแบบนี้ไม่ควรปล่อยไว้นะครับ เราทำการเปลี่ยน fret เพื่อให้ fret ชุดใหม่เนี่ยดีกว่า fret ชุดเก่านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยกีตาร์ที่เล่นยากมี action ที่ไม่ได้มีมาตรฐาน ควรทำการ set up นะครับ set up เพื่อลดแรงดึงสาย set up เพื่อให้เล่นง่ายนะครับ control โน้ตง่าย ไม่งั้นถ้ากีตาร์ถึงแม้จะดีขนาดไหนก็ช่างนะครับ วัตถุดิบดีขนาดไหนก็ช่าง กีตาร์เป็นสเปคไหนก็ช่าง ถ้าเราไม่เซตกีตาร์มันเล่นยากมันก็จะมีความเพี้ยนนะครับ เล่นยากด้วยเพี้ยนด้วย เอาโน้ตยากด้วยนะครับ เล่นแล้วก็จะพานทำให้รู้สึกไม่สนุก แล้วก็เจ็บนิ้วมาครับ เจ็บนิ้วมือ ตัวอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของงานเปลี่ยน fret นะครับเนี่ยครับ เปลี่ยน fret แล้วก็จะเรียบร้อยนะครับ งาน fret แต่ตัวนี้เป็นการลง fret เพียงอย่างเดียวนะครับ ทาง shop ไม่ได้ทำการ set up แล้วก็ไม่ได้ทำการจัดการระบบ fret crowning อื่นๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เรื่องงานเปลี่ยน fret คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ